ไปละเด็กน้อยยังไงเป็นละนั่งตันทางเพราะว่าใช้ต่ำเพราะว่าโหลดโอ้ห้อ้ง
โอ
สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสวัยพารวยครับ FC ครับผม ตามแนวทางของพ่อหมอดูตาทิพย์กับมือนี่มาหอดมาถึงคุณพ่อ ครับเนาะ ฟ้าวมาเลยครับงวดที่ผ่านมากับบ่ได้มาตาม คุณพ่อหมอดูนะครับเด้อ FC ครับผม มื่อนี้ก็มาแล้วเนาะครับเนาะ ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของคุณพ่อหมอดู FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผมมักกะจัดขัดกะพาน คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเด้อสำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะ วันนี้พ่อหมอดูตาทิพย์ สิมีแนวทางอหย่างฝากตอน FC ทุกท่านทุกคนกะไปฟังคุณพ่อเพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับ FC ครับผม เพิ่น มีแขกมาหาบ่ยังไง นะครับเนาะไป ฟังเพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับ FC ครับ โอ้เพิ่นเอาของมาให้คุณพ่อติ
โอ้ยบักฮุงตากแดดจนเหี่ยวแล้วพ่อ บักฮุง
ครับผมก่อน
ฝันสุงวด
เข้าไปชมคลิปพ่อก็หวัดดีครับพ่อครับ
เนี่ย
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับเมื่องวดที่ผ่านมาบ่ได้มาหาพ่อครับ FC ครับผม
อ่า
บ่เป็นหยัง
อ่า
ก็ถือว่า ธรรมดา เป็นจังไดก็พ่องวดที่แล้วบ่ได้มานี่
เฮ้ยมันสิเข้าบ่เข้าเลย
โอ้
มือท้ายๆมันไป ซื้อ38
โอ้38
ไปออก388 โอ้ย
โอ้ มันมาต่อไทยอีก
แม่นเรียกยังมาเกินจังซี่หั่นนี่ว่าซั่น
เออ
เออ
โอ้
โอ้อัด38ดูว่าติพอ
โอ้ย เนี่ย
เว้ยอัตรา38มันบ่พอแต่ว่าคนซื้องวดที่แล้วนี่38คนซื้อหลายเด้
แม่
เนาะ อืม
เขาเจ้านำหลายเด้38แห่งออกมา8แล้วทำไทยแล้วว่าซั่นว่าโอ้ยเขาเจ้า
เรียกสัญจรเป่าแม่นี่ดี
เออ
มันนี่บ่สัญจรดอก
เออ บ่ไปจอดเตี้ย
แม่น ฝันหลายมื้อแล้วล่ะ
โอ้ครับผม
โอ้ครับ
งวดนี้ ไปเมียบ้านว่าซั่นพ่อขึ้นรถซั่น
เออ
ขึ้นตัวว่าซั่นไปละทางขี่ ขับรถจังไหนมาขับจังซี่หั่นนี่
ว้า
เอามือจองไว้
เออ
เนี่ยอีไหนอีมาเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
เออ
อ่ะ
ลูกสาว
โอ้ครับ
ไม่ขับแนวนี้ล่องบ่ล่องผู้ที่ขับว่าซั่น
เออ
ก็บ่เป็นนะครับ
บ่เจ้าสิขับได้แต่ปวดขาเพิ่นว่า
เออ
ในฝันยังว่าขาบ่ดีอยู่
เออ <laughs> ปวดขาอีกที
โอ้ย เออ มีแต่พากูขวมนี่แนวเดียวสั่น
เออ
สายไปสายมาวิดทางดีสิเป็นทางลาดยาง
โอ้
เลี้ยวไปดำซึ่งอาลาดอยู่
ฮะไม่ยังพอ
มันทาง
โอ้ที่เออ
<laughs>
ไปละเด็กน้อยยังไหนเป็นลังนั่งตันทาง
เออทางดีๆก็ได้เตี้ย
อืม
เออ เอ้ยพวกว่าใช้ต่ำเพราะว่าหลดโอ้ห้อ้ง
โอ เออจากทางลูกรังไปเจอทางดำ
เออทางดีไปลัดเด็กน้อยลัดตันทาง
ครับผม ตามพัวเลย
โอ้ยว่าสั่นทั้งห้องทั้งเสดือดของเมียขึ้น
โอ้
จนเสด็จ
แม่น โอ้ยต่ำคนมาบ่ห้องอยู่แต่
เออ
อ่า
ว่าบ่เจ้าของนี่อีนั่นกลับเนี่ยเห็นมาเมื่อกี้
โอ้อืม
อ่าอ่า
มาเบิ่งรถมันก็25น่ะเห็นไหม
เฮ้ย
โอ้มากพอดี โอ้
นี่เดี๋ยวพ่อ
เฮ้ย
บอลคันนี้ติ
ก็คันนี้แล้ว
เอ้า26ไปพ่อนี่
26บ่
เออ
อืม ขับคันไหนพอ
คันนี้
เอาคันนี้บ่
เออ ไป ลงมาแล้วโอ้ส้ม กุ้มส้มเล็กน้อย ห้องลงมาเสด็จของเมียขึ้นโอ้ย
อืม
ตายบ่พ่อ
ก็บ่ตีใส่สองก็คิดว่า25บ่ 24ก็ 25แล้วว่าตีเล่นๆคือ20
เออ เออ
โอ้
อ๋อเด็กน้อยเป็นสองติพ่อ
แม่นตายคือ0
อ๋อ
อืม
แล้วอายุมัน52อีนี่
เออ
เออผู้ขับนี่
ก็สิตีใส่25
โอ
โอ้
อื้มแต่ว่ารถเป็นรถต่ำ
รถต่ำรถคันนี้ต่ำ
เอารถคันนี้เดี๋ยวทะเบียนรถ
เออ เออ4626
4626
แล้วมันเกิดพ.ศ. 16
โอ
โอ้
อายุ52
้
อืมอ๋อทุกเม็ดเลยบัดนี้
เออ
อืม52
แต่ เอา20แน่นอนตายคักเล็กหน่อย
อื
โอ
ม้
รถต่ำ
อืม
20ตัวเด็กน้อยตาย
เอ้ยอยู่ในใต้ท้องรถลากออกมาว่าซั่น
เออ
โอ้
อยู่ในใต้ท้องรถพุ่นเลย
แม่นเล็กน้อย
โอ้
โอ้ยก็คิดว่ามัน20อยู่ล่าง
เออ
คันเป็นก็25เอามันลดมากก็24 25
โอ้ขันไม่รถกับ2425
เออ
เพราะว่า
อายุ 52เด้
เออเพราะว่าอยู่รถนี่ก็มี42อยู่
อ่า
ก็อย่าลืมพ.ศ.มันน่ะพ.ศ.
อ่า
16
โอ
อื้
พศ
ม
16เอา
โอ้เกี่ยวผู้นี้โดยตรงเลยผู้นี้ขับตามเลย
แม่น แม่น
เอาอย่าลืม 16เพิ่น
อ่า
บ่เป็นเจ้าของขับดิ
มี 19
อ่าพ่อไปน้ำเพิ่น
อืม
พอขึ้นรถสิพาไปบ้านว่าซั่น
อ่า
เออ
ในฝัน
อืม
โอ้
พาไปเลยเสียไปจ่ายนั่นเสียเสีย รถอ่ะ
เออใส่ไป
เลี้ยวไปฟังนั่นแล้วฟังนี่เอา
อ่า
อืม
ได้มือจับอันนั้นรถไว้
อืม
ไม่มันขับจังซี่มันขับจังไดเลี้ยวไปเลี้ยวมาว่าซั่น
อืม อืม
โอ
เอา
้
20นี่ล่างเด้อ
20 นี่ล่าง
มันอยู่ใต้ท้องรถอะนอนเองเองอยู่
โอ้
ตามตายคอรอเลย
อืม20นี่ล่างอย่างเดียวครับอยู่ที่ครับผม
แม่นว่าเพิ่น16นี่บน
โอ
16บน้ เออเอา
อืม
อืม กันเอาไว้พร้อม
มาฝันคักกว่านี้มันผิดอยู่บ่
อ่าตามตึงเลยที
เนี่ย
อืมนี่จะเป็นทะเบียนรถ
เออทะเบียนรถกัด
ทะเบียนรถก็
4626
626
เออ626
อ่า
626บ่
เออ626ได้พอ
บ่รู้แล้ว
อ่า
ที่ใส่คนแล้ว
เออ
เออ
มันสิเป็นออกที่รถรถก็เป็นได้ที่26
ติด เออ
รถมาสองหาคือเอาตัว
เออแม่นเอา
อ่า
626
เออ
อืมเอา
มันอายุ52เนาะ
เออรถลงมากับสองหาพอดี
เออ
แต่ว่าคันออกอายุมัน
สองหาสองหก
เออ
ปีน
อืม
อืม2526เอามีไว้ละครับท่านประเทียนเพราะว่าอยู่ใต้ท้องรถเด้เกี่ยวแก่กับรถนี่ละ
อ่า เนาะ
อืม2526
ตามตายแล้วเตี้ยอยู่ช่างมั่ง
โอ้ยตายเอเลียดเลยนะ
อืม
ห้องจนห้องจน เปิดประตูรถห้องลงมา
โอ้
โอ้ยสั่น รถเห็นแต่ผู้หญิงเด้
เออ
เด็กน้อยผู้หญิง
ครับผม
อืม
ลากออกมากำลังสิเบิ่งโอ้ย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 อยู่ใต้ท้องรถ
อื
อ่า
ม
สะเดิดหัวเมียขึ้นตกใจหลายยังสั่นอยู่หัวเมียขึ้น
อืม
ไม่ ก็ต่ำคนปานนี้บ่ถือมันสิมีอยู่บ่สั่น
อืม
จังไดเด็กน้อยที่แรกก็นั่งอยู่บ่ติ
นางตันทางเจ้านี่
เออ
ตามทางเลยวิ่งหมองหลีกเลยเตี้ย
มึงบ่เห็นคนบ่เห็นว่าซั่น
อืม เอามีให้เบิดทุกช็อตครับ
อ่า
24 25 26เอากลับมาด้วยครับเพื่อตัดสองตัวเอา
เออ
อืม แม่นบ่พอ
แม่น
อันจังซี่แหล้วเนาะ
แม่น
อืมโอ้ลึก
อืม
20นี่เอ้ยบ่ได้กลับหรอก
เออ
<laughs> อำลำอำลำอยู่
ออกข้างนอกหลาย
เออ
ทีพอ
อืม
โอ้20นี่มักคักอยู่
ฝันแล้วเขามาขายลอตเตอรี่ซัด4ใบไว้เด้ล่ะ
โอ
โอ้้
20 นี่ว่าติ
20เอามาเอ้ยมีเท่าไหร่เอาว่าเอามาสั่น
เออ
อ่า
อืม
โอ้กันคุณพ่อคุณแปะเพิ่นว่า 20เลยพี่น้องเด้อ
อืม แต่ว่า16นี่บนแม่นบ่พ่อ
16ก็อยู่บน
อืม
กลับนำแน่16
1661กลับเอาเด้อครับเด้อพี่ครับผม
อืม
บนล่าง เขียนไว้เอาบนเป็นบนล่างเป็นล่างอยู่ดอกครับ
อืม
มันก็ออกได้เบิดนั่นล่ะแต่พศ
ครับผม
16 อายุมัน52
อืม อืม
อ่า
ครบ
ถ้าคันออกอายุมันกลับเป็น
อืม
อ่า
25ส่วนมากอายุคน
ครับอืม
มันจะกลับออกครับ
อื
มีอยู่ในนี่เบิด
ม
แม่น
อืม
อืม
มาไปย่างไปเบิ่งเอา ว่ามัน25มัน26
อืมพ่อก็ได้
ไปเบิ่งย่างไปเบิ่งรถที่มาหัน
อืม เออโอ้พ่อย่างไปเบิ่งรถติรถเขามาพอดี โอ้
บ่เบิ่งจักเทียมันมา
เออ
มันจะเทียอยู่
อ่า บ่ได้สังเกตเด้ โอ้มือก็มาจอดเพ้อเวอร์เลย
เออ
อ่ามึง
เอาจังว่าเวิร์ดเวิร์ดเข้ามาโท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 ว่าซั่นดอกว่าเออบ่เป็นแม่นล่ะบ่ตัวนี้ว่าซั่นดอก
อ่า อ่า
<laughs> แม่นอีหลี
แรงใจวายเลยเตี้ย
เออ เออ
โอ
เออ้
อยู่หนองบัวชมพู่นี่
เขียนไว้ให้ครบ
โอ
เออ้
อยู่ศรีบุญเรื่อง
มาจากคักนี่เตี้ย
โอ้วันนี้สิมันเรื่อง โอ้มาฮอดอุดรกักเลย เอาของมาให้พ่อครับ FC ครับผม
มันมาทุกอาทิตย์ล่ะ
อืม แนวมาฝากมาตอนมาเยี่ยมพ่อเนาะ
แต่ว่า20นี่พ่อเมาไว้แล้ว
ไม่ 20เนี่ยมักหลาย
แล้ว โอ
เออ้ 20คือล่างครับพี่ครับผม
แม่นบ่เอาขึ้นบนเลย
16 16คือบน นะครับส่วนตัวอื่นก็เป็นตัวประกอบ
ก็สิว่าอยู่ล่างมันตายอยู่ใต้ท้องรถ
เอ
ว่า
อครับผม
บ่ไปอยู่บนดอก
อืม
เด็กน้อยตายใต้ท้องรถเตี้ย อ
สุขมานำด้วยเป็นเศรษฐีครับผม
ืม